ชาวเน็ตขำกันท้องขดท้องแข็งเมื่อทราบข่าวว่าปปส.ลงพื้นที่ตรวจค้นยาเสพติดย่านรามอินทราแขวงคันนายาวกรุงเทพมหานคร ยึดยาบ้าได้1 เม็ดพร้อมผู้เสพอีก1 ราย60 นายไม่รวมสุนัขเคนายด้วย กราบสวัสดีแมวบอโอนกุ๊บปุ๊บคเนียทุกท่านวันนี้นะครับสารแนนิวส์นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปสารแนเรื่องชาวบ้านนะครับก็คือได้ทราบข่าวมานะครับว่าปปส.นะครับกับสุนัขเคนายรวมฝ่ายปกครองด้วยนะครับ60 นายลงพื้นที่ตรวจค้นชุมชนนะครับประมาณ 30-50 หลังคาเรือนนะครับย่านรามอินทรานะครับตรวจค้นไปตรวจค้นมาโอ้โหถกเถียงกันอย่างใหญ่นะครับฝ่ายแจ้งไปก็บอกว่านะครับมีการค้ายาขายยากันเยอะแยะมากมายก่ายกองที่นั่นนะครับ พอทราบข่าวนะครับฝ่ายปปส.ฝ่ายปกครองนะครับก็ลงพื้นที่ตรวจค้นตามปกตินะครับเพราะว่าเขากวาดล้างยาเสพติดท่านผู้ชมแต่นะครับ เป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับโอ้โหจับได้ยังไงมายังไงนะครับชาวเน็ตงงนะครับบอกว่ายาบ้าได้เพียง1 เม็ด การนำเสนอข่าวครั้งนี้นะครับเราไม่กระทบกระเทือนผู้ค้าผู้ขายและก็ผู้เสพนะครับใครจะค้าใครจะขายใครจะเสพเชิญครับไม่เกี่ยวกับผมนะครับแต่ว่าอย่าให้ผมเดือดร้อนก็แล้วกันนะครับเนาะถ้าผมเดือดร้อนผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนาะแต่เรื่องนี้นะครับประชาชนที่เขาเห็นข่าวนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยโอ้โหบอกตรงนะครับชอบอ่านคอมเมนต์ชอบอ่านความรู้สึกของประชาชนนะครับที่เข้าไปดูข่าวนี้ประชาชนเขาบอกว่าไม่มีทางหรอกครับที่จะจับพวกนี้ได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับการที่ปปส.ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับจะลงนะครับมันเป็นข่าวดังนะครับมันเหมือนกับมันดังแล้วมันเหมือนกับ มีนกรู้ท่านผู้ชมนะครับแจ้งข่าวบอกพวกนั้นนะครับหนีไปก่อนหรือว่าขน ยาเสพติดหนีไปก่อนเขาบอกว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมมันมีคนแจ้งไว้งั้นคนที่แจ้งเป็นใครนะครับและหลายคนก็ติ้ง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 คิดนะครับเอ๊ะยานี่ของใครวะ ไอ้คนที่แจ้งเนี่ยมันต้องรู้นะว่าฝ่ายปกครองปปส.จะลงเนี่ยมันต้องเตรียมการแล้วแหละบอกการขนย้ายถ่ายเทอย่าให้เหลือนะครับแต่ก็เหลือจนได้ท่านผู้ชมเหลือ1 เม็ดพ่อแม่พี่น้องบอมปะโอนกรุ๊ปกเนียจ๋าแล้วก็นะครับคนที่ถูกจับนะครับ ในบ้านนั้นนะครับตรวจค้นยาเสพติดไม่มีนะครับแต่ตรวจปัสสาวะนะครับเจอคนเดียวนะครับมีฉี่สีม่วงแล้วก็หมอนั่นนะครับหมอก็บอกว่าผมนะครับรับสารภาพเลยว่าผมสูบแต่ผมไม่ได้ขายก็คือนะครับเป็นแค่เพียงผู้เสพหรือเขาเรียกกันว่าผู้ป่วยเท่านั้นเองนะครับเนาะซึ่งประชาชนเขาบอกว่านะครับไม่มีทางนะครับที่จะไป ทำลายล้างหรือว่าปราบยาเสพติดให้หมดสิ้นถ้าคุณยังไปจับเฉพาะผู้เสพคุณต้องจับผู้ที่เอามาก้อนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆหัวขั่วมันเลยท่านผู้ชมหัวขั้วต้นเหตุมันเลยนะครับจะมาจับพ่อค้าคนกลางมาจับ พ่อค้ารายย่อยหรือว่าจับผู้เสพเนี่ยไม่มีทางหมดนะครับเราต้องไปสกัดตั้งแต่นู่นนะก่อนที่จะเข้ามาประเทศไทยนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นความคิดของประชาชนนะครับที่มีสิทธิ์คิดได้เพราะว่าประชาชนรู้นะครับการปราบปรามยาเสพติดปราบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไม่มีหมดไม่มีสิ้นเพราะว่าอะไรพอจับได้ก็จับได้เฉพาะผู้ที่เสพเพราะเสพเพราะอะไรท่านผู้ชมนะครับเสพเขาก็ถือว่าเป็นคนป่วยเขาก็พาไปบำบัดบำบัดมาเสร็จปุ๊บก็มาเสพอีกนะครับเสพไปเสพมาก็เข้าไปเข้ามาออกไปออกมา ไม่มีอะไรนะครับก็คือนะครับมันไม่หมดนะท่านผู้ชมนึกออกไหมแล้วก็นะครับเขาเห็นการปราบปรามครั้งนี้นะครับโอ้โหประชาชนแห่กันไปดูเยอะนะท่านผู้ชมเกือบพอล้านนะครับ เกือบพอล้านคนน่ะนึกออกไหมนะครับพอรู้ผลนะครับว่าการจับกุมนะครับจับได้ยาบ้า1เม็ดโอ้โหใต้คอมเมนต์ขำกันท้องขดท้องแข็งนะครับบางคนบอกว่านะครับให้เอาไปลง Guinness Book ท่านผู้ชมนะครับคือแบบลง ใน Guinness Book เลยนะครับว่านะครับการจับกุมของปปสเนี่ยนะครับคือจับยาบ้าได้น้อยที่สุดในโลก <laughs> แล้วเขาบอกด้วยนะครับว่านะครับเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณหลวงหรือเปล่าทำไมทำแบบนี้นะครับพอเห็นแบบนี้แล้วนะครับผมนึกถึงข่าวบ้านกกอกเลยนะครับที่ น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับแล้วก็มีการนะครับ ไปจับ ผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมก็คือนายชัยพลวิภานั่นเองหรือว่าลุงพลของหลายๆคนที่รู้จักกันดีนะครับแล้วก็นะครับมีโอ้โหมากันเต็มหมดเลยครับท่านผู้ชมคือแบบตำรวจที่มาเยอะมากท่านผู้ชมแล้วก็นะครับพอมาแล้วก็มันฟาวนะครับเพราะว่าลุงพลเขาเข้ากรุงเทพนะครับเข้าไป เขาเรียกว่าไปมอบตัวที่สตชท่านผู้ชมนะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับการ งบประมาณของหลวงก็ต้องมีอีกครับเอาลุงพลนะครับขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับหรือว่าเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมนะครับเอามานี่นะครับที่สภ.กกตูมท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มีรถนำขบวนโอ้โหใหญ่โตมโหฬารมากซึ่งเป็นอะไรที่แบบประชาชนเห็นข่าวการจับกุมของปปสนะครับนี่ที่รามอินทรานะครับ60 นายนะครับท่านผู้ชมคือนะครับ เอาไปซะเยอะแต่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับก็คือนะครับมีทั้งกล้องนักข่าวนะครับเข้าไปถ่ายเต็มมันเลยไม่เหลือนะครับประชาชนก็บอกว่านะครับน่าจะมีการโทรศัพท์ไปบอก ฝั่งนู้นก่อนนะครับใครก็ไม่รู้นะครับโทรศัพท์ไปแจ้งเตือนก่อนก็เลยไม่มีการจับกุมนะครับไม่ได้ผู้ต้องหาไม่ได้ยาเสพติดนะครับฉะนั้นนะครับประชาชนก็บอกว่านะครับคุณอย่าไปแบบนี้นะคุณปปสคุณอย่าไปใหญ่โตมโหฬารนะครับไปน้อยๆก็พอนะครับหรือว่าไปซุ่มดูนะครับ อย่าแห่กันไปแบบนี้แห่กันไปแบบนี้ไม่มีทางนะครับไม่มีทางที่จะจับพวกมันได้อันนี้ประชาชนเขาบอกนะตลอดจนผู้ค้าผู้ขายเขายังใต้คอมเมนต์เขาก็ยังใต้คลิปอะนะฮะเขายังเขียนบอกเลยไม่มีทางจับไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยหูไวตาไวนะครับจมูกไวอีกต่างหากนะครับเพ่นหมดนะครับเหลือก็เหลืออยู่ไม่กี่คนนะครับแล้วก็ผลประกอบการออกมานะครับไปต้อง60นะครับน่าจะจับได้สัก60เม็ดนะครับแต่ว่าจับได้แค่ เม็ดเดียวท่านผู้ชมนะครับงึดหลายนะครับจนประชาชนก็บอกว่าเอ๊ะไอ้เม็ดนี้มันมายังไงเนี่ยหลุดมือใครหรือเปล่า <laughs> เขาว่าไปอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่นะครับประชาชนมีสิทธิ์คิดได้นะครับแล้วก็นะครับประชาชนเขาก็ประท้วงกันว่าเอ๊ะ การลงพื้นที่ทำไมลงไปเยอะขนาดนี้เนี่ย สิ้นเปลืองงบประมาณของหลวงหรือเปล่าอันนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขานะครับคือมีการสั่งการมาให้ลงพื้นที่เขาก็ลงนะครับประชาชนก็นะครับอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขามากเดี๋ยวเขาจะไม่ไปปราบปรามเดี๋ยวเขาจะไม่จับให้นะครับเนาะอะไรนะเอาแล้วลุงพลล่ะอ้าวเขาก็คิดว่าลุงพลนะครับมีอาวุธสงครามมาสิเขาถึงแบบใส่เสื้อเกราะใส่เนี่ยเห็นไหมคดีน้องชมพู่น่ะไปตั้งเยอะนะครับล้อมบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมไปตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้6 โมงเช้าตู่อะไรสักอย่างเนี่ยเขา หน่วยอะไรของเขาน่ะท่านผู้ชมนะครับไอ้ที่จะปราบปรามยาเสพติดที่รามอินทรานี่ก็เหมือนกันนะเขาเรียกว่าหน่วยอะไรสักอย่างนี่แหละเขาไปเป็นหน่วยคือแค่แบบหน่วยจู่โจมนะท่านผู้ชมจู่โจมขนาดไหนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาหนีไปก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็นะครับหลายๆคนครับอยากให้ไปจับพื้นที่ตัวเองครับ คือนะครับ ไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะครับคือมันจับไม่ได้ดอกเพราะว่านะครับคุณบอกอย่างเงี้ยปุ๊บนะครับ ทางนู้นเขาก็ตื่นตัวหมดแล้วเขาก็ไปแล้วนะครับฉะนั้นนะครับถ้าจะบอกเนี่ยต้องบอกเงียบๆนะครับแล้วก็นะครับอย่างที่ประชาชนเขา แสดงความคิดเห็นมานั่นแหละก็คือนะครับจะจับต้องไปจับหัวใหญ่ๆมันเลยเนี่ยล็อตใหญ่ๆที่มันกำลังจะขนมาโรงงานผลิตของมันนะครับเนาะถ้ามาจับนะครับรายย่อยๆนะครับหรือว่าผู้เสพเนี่ยไม่มีทางหมดนะครับยาเสพติดเนี่ยยังคงค้างประเทศไทยอีกเยอะอีก ยาวไกลยาวนานนะครับทางปปส.นะครับเขาก็อยากจะจับไอ้ก้อนใหญ่ๆนั่นแหละท่านผู้ชมแต่ว่านะครับก็จับไม่ได้นะครับ แต่นะครับเขาก็บอกว่านะครับการจับรายเล็กๆผู้เสพนะครับเขาก็สามารถจะสาวไปถึงผู้ค้ารายพ่อค้าคนกลางแล้วก็โรงงานผลิตได้เขาว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมนะครับเนาะคือกระบวนการของเขานะครับซึ่งประชาชนก็เห็นข่าวเขาก็ขำกันธรรมดาแหละท่านผู้ชมเพราะว่าคิดว่าการจับกุมครั้งนี้นะครับจะมีการจับกุมได้เยอะได้แยะแต่ที่ไหนได้นะครับจับกุมได้แค่ยาเสพติด1เม็ดนะครับในชุมชน 40-50 หลังคาเรือนย่านรามอินทราแต่ยาบ้าไม่มีนะครับอย่าไปว่าเขาเลยนะครับ จริงๆนะครับอย่าไปว่าเจ้าหน้าที่เขาเลยนะครับเขาก็ทำตามหน้าที่เขานั่นแหละเพราะว่านะครับถ้าไม่ทำเขาก็ ถูกมาตรา157นะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คือแจ้งแล้วไม่ไปนะครับแจ้งแล้วไม่ทำนะครับก็คือเขาไปแล้วนะครับมันก็ได้แค่นั้นใจจริงเขาก็อยากจะได้อยากจะจับคนเยอะๆแหละจับ แหล่งเยอะๆนั่นแหละจับ พวกยาเสพติดได้เยอะๆแต่ว่าเขาจับไม่ได้มันมีแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมมันมีแค่นั้นเฮ็ดจังใดล่ะมันมีซ้ำนั่นเนาะมีอยู่เม็ดเดียวดีนะครับ ไม่เหลือครึ่งเม็ดพอไปสอบถามว่าไอ้ครึ่งเม็ดไปไหนสูบไปแล้ว <laughs> สูบแล้วเหลืออยู่ครึ่งเม็ดมีนะครับมีเพื่อนผมเล่าให้ฟังนะครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาจับนะครับจับผู้เสพนี่แหละนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วคราวนี้จับนะครับเขาจับได้หลอดนะครับหลอดที่เสพยานะครับแล้วก็ยาบ้าอีกครึ่งเม็ดนะครับตำรวจเขาก็ถามนะครับเอาแล้วอีกครึ่งเม็ดหายไปไหนอ่ะ ก็บอกว่าสูบนะครับทำไมสูบอย่างนั้นแบ่งสูบทีละหน่อยทีละครึ่งเม็ดว่าอย่างนั้นท่านผู้ชม <laughs> นี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเมียนสเดอร์นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปพบกันใหม่นะครับมาใหม่ลงเข้ามาอย่าลืมกดติดตามไว้สวัสดีครับ